แล้วก็พาพี่น้องเขามาซะ
ให้เอาไปบ่ล่ะของเยี่ยม
ไปขายดูลูก อืม ก็กินแล้วก็บ่พากันเมียนเนาะพี่น้อง ขายออกบ่เหรอลูก ถ้าลูกสาวเนาะเบิ่งคลิปแม่อยู่ตอนอยู่กรุงเทพเจ้ากึมอยากให้เจ้าน่ะมาเบิ่งแม่เจ้าเด้อ เพราะว่าแม่มีผู้เดียวเนาะผู้ให้กำเนิดเฮา ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งมื้อใดเพิ่นเบิดบุญแล้วอยากไปทำงานก็จังไปเนาะ เพราะว่า เงินค้ำนะเฮาหาตอนใดก็ได้เนาะแต่ว่าแม่เฮามีผู้เดียว ถ้าว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้เพิ่นบ่อยู่แล้ว เฮาสิเสียใจเลยถ้าเฮาบ่มาตอนนี้นะ เรากึมอยากถ่ายให้เราเห็นเนาะให้ลูกสาวเราเห็นเนาะว่าสภาพน้องเราอยู่กับแม่เราเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองสกุมใจสว่างคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สกุมใจสว่างก็มีโอกาสเดินทางมาหาน้องน้ำผึ้งเนาะพี่น้องเนาะน้องน้ำผึ้งแล้วก็น้องอุทัยเนาะพี่น้องที่ว่าแม่เพิ่นเป็นอ่า อะหยังเกาะอ่าเขาเอิ้นว่า กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะภาษาถ้าภาษาไทยเนาะภาษาลาวก็ บ่ฮู้กันแบบว่าบ่มีเหือมีแฮงนะพี่น้องแล้วก็เป็นอ่า อัมพฤกษ์พี่น้องบ่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือแขนขาลีบเขาไปซื่อๆเนาะพี่เนาะก็คือนอนเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าเป็นหยังก่อพี่น้อง เป็นเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะบ่สามารถขยับเขยื้อนได้แล้วก็ เฮ็ดหยังก็บ่ได้คือถ้าพี่น้องเคยเบิ่งคลิปแม่น้องน้ำผึ้งแม่น้องอุทัยผ่านมา สิฮู้ว่าแขนขาลีบเนาะมีแต่กระดูก ก็คือมื้อนี้สาวกึมก็ได้อ่า รับความกรุณาเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีคือพี่เปียกเนาะ เพิ่นก็อยู่ทางประเทศไทยชื่อเพิ่นชื่อสมเกียรติเนาะชื่อแท้ก็ขออนุญาตออกชื่อเนาะเพราะอยากขอบมุกขอบใจเพิ่นที่เพิ่นให้ความรักความเมตตาน้องน้ำผึ้งกับน้อง อาอุทัยที่ว่าเบิ่งแยงแม่สองเอ้ยน้องเป็นเด็กน้อยแล้วก็ ต้องมารับภาระเบิ่งแม่เนาะ จากกำลังของเด็กน้อยบางคนส่ำนี้ก็สิยังเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะพี่น้องแต่เพิ่นก็มีใจที่ว่าอ่ากตัญญูคุณและก็เพิ่นก็ผู้ใหญ่ใจดีผู้นี้เพิ่นก็มีความเมตตาเห็นความสงสารการจำเป็นบ่มีเงินสาวกึ่มก็ได้เงินมา สองพัน บาทที่เพิ่นซอยมาเนาะสาวกึ่มก็ไปซื้อไข่ซื้อ อ่ามีให้สว่างสลายไปซื้อไข่ซื้อมีซื้ออ่าขนมแล้วก็ซื้อ อ่ายังก็ ของกินเนาะจำเป็นที่ยาวนานคือจังแม่น้องน้ำผึ้งก็กินแต่โจกบ่สามารถกลืนได้หรือหยำได้ก็กินโจ๊กแทนข้าวเนาะเป็นประจำก็เลยซื้อโจ๊กซื้ออาหารสิ่งจำเป็นอะไรพี่น้องให้เพิ่นกินประจำเนาะ ป้ากุ้มขอขอบใจเนาะพี่เปียกขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่เด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขตลอดปีตลอดไปเด้อแล้วก็ทั้งครอบครัวอ้ายนำให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงตลอดปีตลอดไปเดี๋ยวเซากึ่มสิพาไปหาน้องน้ำผึ้งกันเลยพี่น้องกับน้องอุทัยว่า เป็นจังไดเนาะสบายดีกันบ่เพราะว่า บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วนะพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใหญ่เข้ามาก็เลยบ่ได้เข้ามาดำเนินการต่อมื้อนี้ก็ดีใจหลายที่มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือเข้ามาเนาะ เดี๋ยวสาวกึ่มสิพาไปติดตามรับชมนำกันพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อเป็นกำลังใจสาวกึ่มใจสว่างหน่อยเพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆในการช่วยเหลือคนเนาะ โอเคไปกันเลยจ้ะทุกคน พี่น้องมาฮอดเพื่อนน้องเพิ่งเลยอืม บ่ได้มาหลายมื้อเนาะพี่น้องประมาณทิศหนึ่งหรือสองทิศเจอบ่ได้ นี่เป็นอาหารการกินที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อเอาให้เพิ่นเนาะ เสาละว่าเสาหลายไปซื้อมา
จับออกเลยบ่
อืมจับรถน้องน้ำผึ้งสบายดีลูก
สบายดี
บ่ให้เว้าเลย
เป็นได้กินข้าวแล้วบ่ จะกินข้าวเช้าแล้ว
กินแล้ว
กินกับหยังเนาะ
กินกับ ขั่วซี้นหมู
เว้าดัง
ให้ขวให้เจ้า จกออกมาเสาลาย มื้อนี้เสาลายก็อาสาไปซื้อให้เนาะกินกับหยังลูกว่าดังๆ
กินกับขั่วหมู
ขัวหมูใครเป็นคนเฮ็ดให้เจ้ากิน
อ้าย
ให้เจ้าอืม
ๆมีอายไปใส่
อ้ายไปใส่มือนี่
เสียงเมียกินเนาะเสียงเมีย
แม่แม่เสียงคางพี่น้องอยู่ในจะสิเป็นจังได เสียงคางเสียงห้องจะสิเป็นจะกินข้าวกินน้ำบอตบี้หาจะเนี่ยอะ
แม่กินข้าวแล้ว
ไปไปจกเครื่องออกซะเสาลายเนี่ยอยากให้พี่ใหญ่ใจะดีเห็นจกมาเบิด ถ่ายไปเลยแล้วตัวบีเอแล้วก็ไปต่อกัน
จำตัวเอง
วันนี้ก็มีน้องตัวบี้เนาะฝากกดติดตามก็เลยกดแชร์ช่องพี่น้องเลยบาวตัวบี้ชาแนลบ่
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
โดยสบายดีเฮาเขาเนี่ยใส่แมสเนาะเพราะว่าอยู่นี่กะอยู่กับคนป่วยเนาะเฮาก็เลยอยากใส่แมสพี่น้องขอโทษขออภัยที่บ่เห็นหน้าบาวตัวบี้เนาะ
โดย
เมื่อนี้บาวตัวบี้กับอาสามาค้นเครื่องให้แล้วก็ อ่าเอาไข่เอาหยังมาให้ น้องน้องเพิ่ง อ๋อเสาลายซื้อจกบัดนี้เนาะห่อนึงมีจักซองเสาลายนี่
ไม่สี่เหรอ
เจ้าให้แม่เจ้าเจ้าประสงค์ให้แม่เจ้ากินแต่ละซองหูตี อืม
เพราะว่าถ้าเป็นจอกมันจะแพงเขาก็ได้เอาแบบ
แม่นเอาไว้นี่แหละแบ่งมันจะได้กินแต่หลายมื้อเนาะ โอ้ดักได้จักห่อเสาลาย
ก็ซื้อสองแสนเนาะ
อืม
ประมาณสิบ
ได้หลายเอลี่เหรอ
สองแตะ
ไข่สองแตะมีแก๊สหนึ่งแล้วก็นม
อืม อันนี้เจ้าก็ไว้ให้แม่เจ้ากินเด้อลูกแกให้เรากินมื้อ
แปดแพ็ค
แกให้เรากินเวลาเราหิวงี้บ่
นมแปดแพ็คนะพี่น้อง
อืม
นมโจ๊ก
กะ ไว้ให้แม่เจ้ากินไข่กับยามเจ้าอยากเจ้าก็ต้มกิน ขั่วกิน มี โจ๊ก เป็นไงเอ่ยจะโทรมาหาเจ้าอยู่บ่ บ่ได้โทร บ่ได้ฝากเงินฝากคำให้เจ้าบ่
ฝาก
ฝากเท่าใดลูก
สองสามพัน
สองสามพัน สองสามพันเจ้าก็ กุ้มกินอยู่บ่ลูก หึ สองสามพันนะกุ้มกิน <laughs> ตามภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องบ่ บ่บ่บ่ฮู้จักหยังบ่เข้าใจหยังเขาถามหยังก็เออไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ยเสากึมก็เป็นห่วงเพิ่นเนาะ บ่ได้มาดนก็มีมีผู้ใหญ่เขามาทางสาวกึมเห็นคลิป เก่าๆที่มาถ่ายน้องน้ำผึ้งหลายเดือนแหละก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง น้องน้ำผึ้งอวยพรให้ผู้ใหญ่ในลูก
ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่มาซอยขอ ซอยเหลือครอบครัวของน้องน้ำผึ้ง ขอให้อยู่ดีมีแรง
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ค้าขายร่ำรวย
ค้าขายร่ำรวย
โอ้ยอ่ะ เนาะพี่น้อง น้องน้ำผึ้งกะจังซี่แหละคือพี่น้องเห็นนี่แหละ ดีใจบ่นี่เพิ่นเอามาให้
ดีใจ
ปกติได้กินดูอยู่บ่นี่คะแนนเซากึมบ่มาให้ ฮะ
น้ำพึ่ง พอน้ำบนดังๆแน่ปตีกันที่ดังอยู่ลูก
ปกติคันเซากึมบ่เอามาให้นี่ได้กินอยู่บ่ ฮะ
ได้กิน
ได้กิน ข่อยมามื้อนี้คือว่าบ่มีนมให้แม่กินซะมื้อน่ะคือบ่มีเงินซื้อนม บ่แม่นบ่ หึ
ไปซื้อเอา
บ่จื้อบ่แม่หักสอนแนวใดวะให้เว้ากับเสากึมมาซอยเรือนะเพิ่นบ่ให้อยู่แล้วถามก็ให้เว้านำเสากึมเข้าใจละบ่ เป็นหยังแม่ค้างหยังกินเนี่ย เราเป็นหยัง
บ่รู้
อืมพี่น้องเบิ่งรูปไปไขประตูเบิ่งรูปเป็นไงเด้อนะเบิ่งแล้วบอกตัวบิ
เรื่องแล้ว
เป็นไงเด้
มันมืดพี่น้อง มัน
อืม
ได้ไพ่บ่
บาตวีก็บ่เห็น
ได้บ่ไพ่น่ะ ไพ่ในประตูโรงเรียนน่ะ
ไปเข้าไปแต่ไพ่มึงรู้สกึมสิ
โอ้ยทั้งหมูแต่ละมือนี่
ไป น้องมีดน้องอะไรน้องน้อง
ประตูออก
น้องเพิ่งลุกขึ้นลูก โอ้ยน้องพี่น้องไปไขประตูแล้วก็เปิดไฟอ่ะให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะเด็กน้อยเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยเขาจะมีแหละ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแห้งอ่อน โอ้ โอ้ยเนาะพี่น้องเมื่อยคือกันมากะหลายเถื่อมาเมียนมาซอยเมียนซอยเฮ็ดกะน้องกะมากะซ้ำก้าวเด็กน้อยพี่น้องค่ะเด้บ่อยากสิเว้าเนาะสภาพอีต้นสงสารอยู่กับจะเฮ็ดจังใดแม่ก็นอนค้างอยู่ไปถ่ายใกล้ก็บ่ได้ดอกเรานอนอยู่ให้พี่น้องสาวกึมก็บ่อยากให้พี่น้องเห็นภาพเนาะที่บ่ดีเนาะเคยหักกัดเที่ยวมาให้สาวกึมอนามัยเมียนพอเมียนแล้วก็ภาษาเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็เบิ่งแม่เพิ่นเนาะได้ซำนี้แหละเอ้าโอ้ป้อนข้าวแม่แล้วบ่มื้อนี้หึป้อนแล้วใครเป็นคนป้อน
เอา
เจ้าป้อน ป้อนเพิ่นกินข้าวกับหยัง
โจก
โจ๊กอืมกินโจ๊กเนาะพี่น้องแนวอื่นก็เพิ่นก็สิกินบ่ได้บ่ได้ เพิ่นกินแล้วบ่นมมื้อนี้
กินแล้ว
เพิ่นเป็นหยังเจ้าฮู้อยู่ว่าเพิ่นค้างนะหึ
บ่ฮู้
โอ้ยเพิ่นหิวข้าวหิวน้ำบ่
บ่ฮู้ แม่นแม่เพิ่นหิวบ่ลูกบ่ฮู้
น้องเพิ่นก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยภาษาเด็กน้อยหั้นแหละเนาะเรากึมเพิ่นก็บ่ฮู้หยังอ้ายเจ้าไปไสบ่
อืม แม่น
บ่ฮู้
ฮู้บ่
อ้ายบ่ฮู้
บ่ฮู้ อืมว่าน้องอยู่เรือนกับแม่สองคนบ่
มีแต่เสียงพี่น้องเสียงค้างใช้เอื้อยกินนี่ไปซะแหละ
ไปลงมือเฮือนลาว
ใส่ได้อยู่บ่ได้น้ำนะไปพาสาวกึมไปเบิ่งไปไปเบิ่งไดน้ำดูใส่ผักอยู่บ่ไดน้ำได้ปกติอยู่บ่ฮะน้องเพิ่งตอบสาวกึมด้วยสาวกึมถามนะใส่ได้บ่
ใช้ได้
อืมพี่น้องสาวกึมซื้อได้ไหมเพิ่นมื้อน่ะได้ตายเนาะบ่มีเครื่องซักเครื่องเลยได้เลยใส่โซ่ไว้ข้างในนี่เพิ่นก็ใส่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเลยหักซื้อให้อยู่ทางอเมริกาเนาะพี่น้องเพิ่นก็ช่วยเหลือครอบครัวน้องน้ำเพิ่งก็หลายเนาะพี่น้องเกือบเบิดกับพันดอลลาร์เลยช่วยเหลือมาตลอดแต่ว่าเฮาก็ช่วยได้เบื้องต้นสิ่งที่จำเป็นหรือว่าสิ่งต่างๆเนาะที่ว่าน้องเพิ่งจำเป็นแหละแต่ช่วยไปแล้วกับจักสิว่าเนาะขอความกรุณาจากผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนที่เบิ่งอยู่อยากมาช่วยเหลือน้องก็ยินดีเนาะเพราะว่าเฮาก็เที่ยวเข้ามาดูก็สิสะอาดแน่นานๆเที่ยวมาก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละเพื่อนกับตามภาษาเด็กน้อยเนาะเบิ่งแม่ไปยังเพิ่นมีลูกได้พี่น้องแต่ว่าทำงานเมืองไทยหาเงินมาเดือนหนึ่งสองสามพันก็บ่ค่อยกุ้มกินดอกโอ้ยเนาะพี่น้องเห็นแล้วก็สลดใจเนาะสิว่าแนวใดอ้ายก็ไปหาลิ้นบ่มื้อนี้ สาวกึมบอกว่าในได้ฮอดเวลาเวลาอันป้อนข้าวแม่เบิ่งโมงจื้ออยู่บ่สาวกึมบอก จื้อ น้องอุทัยเพิ่นมาอยู่บ่มาป้อนข้าวแม่อยู่บ่ฮอดโมงน่ะ หึ
อืม
มาอยู่บ่ จื้ออยู่บ่อันแม่หักบอกเจ้าสอนเจ้าแนวใดมื้อน่ะ จื้ออยู่บ่ลูก บ่จื้อ <laughs> น้องน้ำผึ้งคือบ่โทรให้เอื้อยมาลูกคือบ่บอกให้เอื้อยมาเบิ่งแม่นำกัน หึ เคยคุยนำเอื้อยอยู่บ่
เคย
เพิ่นว่าแนวใด
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกกับป้าเวียกก่อนว่าสิมาเบิ่งแม่ก่อน บ่มีคนเบิ่ง เงินนะหาตอนใดก็ได้แม่เฮามีผู้เดียวได้ว่าสิยินบ่ หึ ว่าเป็นอยู่บ่ น้องน้ำผึ้งบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ เป็นหยังลูก เป็นหยังคือบ่ได้ไป
บ่มีปึ้มบ่มีกระเป๋า
บ่มีปึ้มบ่มีกระเป๋า เอาใช่ว่าเอื้อยไปทำงานฝากเงินมาบ่ได้ฝากให้นะ
ฝากมา
ค่ะสมมุติมีคนซื้อกระเป๋าซื้อปึ้มให้เด้ซะเจ้าสิไปบ่ ฮะ
ไป
ไผสิเบิ่งแม่เจ้าสะลุ
อ้าย
อ้าย ปึ้มกระเป๋า จะได้หยังแหน่เจ้ากึมซื้อมาให้ หึ เอาปึ้มเอากระเป๋าแล้วก็เอาหยังบอกมาสกึมซื้อมาให้เว้ามาแม่คันถามบ่ว่าสกึมบ่ฮู้ได้จากใดหยังแหน่ เว้ามาดูลูก
เสื้อนักเรียน
เสื้อหนังเฮียน ปึ้มกระเป๋า สำนั่นเนาะ
สินที่น้องมีแล้ว
ก็คือสุดนักเฮียนเนาะแล้วก็ปึ้มแล้วก็กระเป๋า อืม ก็ขอความกรุณานะผู้ใหญ่ใจดีถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่อยากช่วยเหลือน้องๆเพิ่งก็ยินดีเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็บ่มีอุปกรณ์การเรียนบ่ได้ไปโรงเรียนว่าซั่น โรงเรียนจะอยู่ไสลูก
อยู่ ใกล้วัด
ค่ะสมมุติว่าเซากึมซื้อสุดนักเรียนมาให้ปึ๊บมาให้เจ้าแล้วไผสิพาเจ้าไปเข้าโรงเรียนบัดนี้ไปฝากจะไปเองบ่หรือจังได
ไปเอง
ครูเพิ่นรับอยู่บ่ ฮะ จะอยู่ห้องปใดล่ะปีนี้
ป.สี่
ปสี่ โอ้ที่เจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนเจ้าบ่มีอุปกรณ์การเรียน อืมแต่คันว่าจะไปโรงเรียนแหละ จะได้ไปโรงเรียนแหละคืออ่า อ้ายเจ้าเพิ่นสิเบิ่งแม่เจ้าบ่ หึ อืมเนาะพี่น้องโอ้ย จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้อง จะอยากไปโรงเรียนอยู่บ่ลูก บ่น้องน้ำผึ้ง อยากไป อืม ก็ขอเชิญเนาะพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกช่องที่เบิ่งอยู่เขามาอยากมาซอยเหลือน้องน้ำผึ้งเนาะ ขอความกรุณาขอความเมตตาเนาะมาซอยได้เนาะพี่น้องอยากให้มาซอยกันเพื่อว่าเพิ่นก็มีแม่เป็นอัมพฤกษ์ ซอยเหลือตัวเองบ่ได้ คือเห็นนี่แหละ ไปได้แล้วแม่เราตื่นแล้ว
บ่รู้
บ่ฮู้ไปสิคะครับพี่น้องพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งปะย่างเข้าไปอีกรอบนึงบ่เป็นหยังเสียเบิ่งสภาพเด้อพี่น้องตะกี้เซากึมเคยมาอนามัยนี่เทื่อนึงนี่สะอาดแล้วเนาะแต่ก็ตามภาษาเด็กน้อยอยู่แล้วก็เปื้อนอีกหกอีกเนาะ ว่าสิบ่เข้ามาแล้วก็พาพี่น้องเข้ามาซะ
ให้เอาได้บ่ล่ะของเยี่ยม
แต่ขายดูลูก อืม
มันเมื่อยพี่น้องเนาะ มันนอกมันมีของไทย
ก็กินแล้วก็บ่พากันเมียนเนาะพี่น้อง ขายเอาบ่ลูก ถ้าลูกสาวเนาะเบิ่งคลิปแม่อยู่ตอนอยู่กรุงเทพเจ้ากึมอยากให้เจ้าน่ะมาเบิ่งแม่เจ้าเด้อ เพราะว่าแม่มีผู้เดียวเนาะผู้ให้กำเนิดเฮา ถ้าสมมุติว่ามื้อนึงมื้อใดเพิ่นเบิดบุญแล้วอยากไปทำงานก็จังไปเนาะ เพราะว่า เงินค้ำนะเฮาหาตอนใดก็ได้เนาะแต่ว่าแม่เฮามีผู้เดียว ถ้าว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้เพิ่นบ่อยู่แล้ว เฮาสิเสียใจเด้ถ้าเฮาบ่มาตอนนี้นะ เรากึมอยากถ่ายให้เราเห็นเนาะให้ลูกสาวเราเห็นเนาะว่าสภาพน้องเราอยู่กับแม่เราเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง ว่าเราน้องเราเด็กน้อยเฮ็ดหยังบ่ได้ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ควรมาเบิ่งแม่เนาะบ่แม่นป้าให้แม่กับน้องอยู่แบบนี้ เป็นหยังแม่เจ้าเลี้ยงเจ้าใหญ่ได้เจ้าคือเลี้ยงแม่บ่ได้ข้อยถามเจ้าแน่ อยากดราม่าคลิปนี้ก็ดราม่าไปโลดเด้อใครที่เบิ่งอยู่เซากึมอดบ่ได้เนาะพี่น้อง เซากึมเข้ามานี่หลายเทื่อแล้ว
อืม
นับครั้งบ่นับนับ
อืม
นับเทื่อบ่ได้พี่น้อง
อืม
เราเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะเป็นตระกูลเราแบบเอ้ยน้องเราก็เป็นหลายคนไปสิพี่น้องนี่ เซากึมเคยมาเมียนแล้วเมียนจนแบบแปลนเบิดแหละแล้วก็กลับมาหกอีกเนาะพี่น้อง อันนี้ถ่ายให้ลูกสาวเราเบิ่งเนาะพี่น้องเบิ่งคลิปอยู่สิส่งให้เราเบิ่งพร้อม เป็นหยังบ่มาเบิ่งแม่เนาะ ถ้าสมมติว่ามาเบิ่งแม่นะผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ซอยอยู่แล้วคนเบิ่งก็ซอยอยู่แล้วเพราะว่าก็ฮู้ว่าบ่ได้ทำงานบ่มีเงิน บ่มีแนวซื้อให้แม่กิน ก็ขอความช่วยเหลือเนาะเข้ามาได้ไปหาผู้ใหญ่ใจดีได้เพอผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนก็ใจดีมีเมตตาผ่านมาก็ซอยกันมาอยู่ เซากึมเคยมาเมียนหลายเทื่อเลยเนาะถ้าพี่น้องไปเบิ่งคลิปเก่าๆสิเห็นเนาะว่าเซากึมเขามาซอยเรือมาเมียนเฮือนหายจนแล้วจนสะอาดเรียบร้อยก็กลับมาเป็นคือเก่าอีก เซากึมก็เขามาบอกมาสอนน้องน้ำผึ้ง ตลอด เรียกข่าวที่เคยซื้อมาให้นี่บ่ยังบ่เบิดบ่น้องน้ำผึ้ง
แม่
อืม
เออ
เนาะพี่น้องเบิดคำสิว่าสาวกึมก็เมื่อยสลดใจสิ่งที่เห็นเนาะ
เออ
อืมพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เด้อฝากพ่อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวกึมใจสว่างแน่ ฝากเนี่ยพี่น้องเอ้ยขอกำลังใจแล้วก็ขอยูทูบเบอร์ทุกช่องอย่ามาเสือเรือน้องน้ำผึ้งน้องอุทัยเนาะ อยู่ที่บ้านน้องพื้เนาะพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตถ้าบ่ฮู้จักพิกัดแชทโทรมาถามสาวกึม สาวกึมสิบอกว่าอยู่ไส ขอความกรุณาขอความเมตตาช่วยเหลือน้องแน่พี่น้องเอ้ยเบิดคำสิเว้าเลยสาวกึมก็ได้เมื่อยเนาะ เมื่อยใจที่ว่าเห็นแล้วก็อยากให้เขาเอ่อ กลับมาก็คือเก่าเนาะเลยให้หลายๆคนเข้ามาช่วยเหลือกันเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปแต่ต้นจนจบ
เออ
ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น คลิปนี้สกึมกับสิริคอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนกับน้องน้ำผึ้งน้ำเนาะกับสิริกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีลูก
สบายดี
เด็กน้อยเนาะพี่น้องกับสิจักหยังสำนี้แหละเบิ่งแม่ เด็กน้อยตาดำๆ ขอขอกรุณขอความกรุณาเนาะขอกำลังใจจากทุกคนเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยอะ